สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด ส่วนมือวันศุกร์นั้นบ่เข้าแล้วพี่น้องได้ของอาจารย์ฉลองเลขมันออก สามสี่เจ็ดลางหกสาม ของเพื่อนหลุดหมดเลยงวดนี่ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะหากับเก้ากับบ่มี เลขออกหกสามของเพิ่นก็มีแต่เก้าสามเนาะพี่น้องบ่เข้า เอางวดนี้เพิ่น มาแปลกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นแยกวิ่งวิ่งวิ่งบนเนาะ เพิ่นก็แยกวิ่งล่างเพิ่นก็แยกเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขมีเขามีรุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เข้าต่อเนื่องมาตั้งหลายงวดสี่งวดห้างวดแล้วจังมาหลุด เพิ่นก็เลย ก็เดินยาวอยู่ หลายงวดอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี ขันรายการแหน่จักหน่อยว่ามันขายยาดอกพี่น้อง เกินหมู่ มาเข้ากลุ่ม พอมีหมู่ปากหมู่เว้ามีหมู่คุยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไล่มาตามเบอร์นี้นะพี่น้องเด้อ มีหมู่อยู่ในกลุ่มกับพ่อได้บอกอยู่ดิ พ่อได้ถามกันอยู่ดิเนาะพี่น้อง วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเอ็ด ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง วิ่งลูดบนล่างเอาบ่แม่นถ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นแยก วิ่งบน วิ่งบนเจ็ด วิ่งบนเจ็ด งวดนี้มาแปลก แยก ส่วนจับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามโอ้พ่อเขียนเลขสามตัว เจ็ดสาม ส่วนเลขสามตัว หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สอง อันนี้คือเลขสามตัว เลขสามตัวที่มีอยู่สามคู่ มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้น เลขสามคู่เน้นสองคู่ เน้นเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดสาม อันนี้คือตัวเพิ่นเน้นตัวเจ็ดสองนี่ตัวตัวร่องพี่น้อง ตัวเจ็ดสองนี่เป็นตัวกันตัวร่อง ที่นี่มาเบิ่งล่างบัดนี้ วิ่งล่าง หก วิ่งล่างหก ส่วนจับคู่ จับคู่ล่างหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า พี่น้องจะเริ่มกลับตัวน้ำในเด้อเรียกว่าหลายคู่ งวดนี้เพิ่นแยกให้ได้บทล่าง ส่วนส่วนเด่นล่างเพิ่นนี่สิเป็น หกหนึ่ง หกศูนย์ อันนี้คือตัวเน้นนะพี่น้องเด้ออันนี้คือตัวเน้น หกเก้านี่ตัวร่อง ตัวร่องล่าง พี่น้องชัดเจนดีแล้วตรงดีแล้วเดี๋ยวขีดทวนได้พี่น้องเด้อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองนี่บนเพิ่นให้วิ่งเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดสามเพิ่นเน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดสามเจ็ดสองเป็นตัวร่อง ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งหกจับคู่หกหนึ่งหกศูนย์หกเก้า เพิ่นก็มาเน้นให้ที่ หกหนึ่งกับหกศูนย์ อันนี้ล่างพี่น้อง เอาลืมอ่านเลขสามตัวขอโทษพี่น้อง เลขสามตัวบนของเพิ่นนี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสามเก้าเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ เอา เลยแคปเอาลายมือเพิ่นก็ได้มันงามนะพี่น้อง อืมเอาตัวนี้ก็งามนี่ เอาตามนี้ครับผมขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องเข้าโชคมานกันสู้ผู้สู้คนรวยๆเฮงปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม